ครับ สวัสดีครับท่านผู้รับชมรับฟังทุกท่านนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องของการหาความสอดคล้องนะฮะของแบบสอบถามหรือว่าความเข้ากันของวัตถุประสงค์ของข้อสอบนะฮะ เขาเรียกว่าการหาค่า IOC นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะพาจับมือทำนะครับ วันนี้จะพาแบบจับมือทำเลยนะครับ ให้เห็นตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับว่า เราหา IOC ไปทำไม หายังไง แล้วเอาไปใช้ยังไงนะครับ แล้วก็จะพาทำด้วย spss ด้วยนะครับวันนี้นะ โอเคนะครับ เรามาเริ่มต้นกันก่อนนะ โอเคนะครับ ตัวของค่าการหาค่า IOC นะครับ เราเอาไว้ใช้ตอนไหนครับ เนี่ยครับ เมื่อเราเจอสถานการณ์แบบนี้ครับ เราออกแบบสอบถามมาแล้วนะครับ หรือออกข้อสอบมาแล้วเนี่ย งั้นอาจารย์จะยกเรื่องของแบบสอบถามดีกว่านะฮะ จะได้ฟังง่ายๆนะครับ เราออกแบบสอบถามมาแล้วเนี่ย เรารู้ได้อย่างไรนะครับว่า แบบสอบถามที่เราทำมาเนี่ย แต่ละข้อที่เราเขียนออกมาเนี่ย มันถูกต้อง มันตรงตามที่เราออกแบบไว้ หรือว่ามันอ่านเข้าใจยากไปนะครับ ซึ่งถ้าเราพิจารณาเอง อย่างเช่น การนัดพบนักศึกษาเพื่อร่วมกันพัฒนานักศึกษา อย่างเงี้ยครับ มันโอเคไหม มันใช้ได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าอ่านแล้วงงนะครับ ถ้าเราคิดเองเออเองเนี่ย แน่นอนเราก็มี bias เข้าตัวใช่ไหมครับ ว่าเอ้ยมันก็เข้าใจอยู่แล้วนี่นะครับ เขาก็เลยให้เราเนี่ยเอาแบบสอบถามตัวเนี้ยไปถามกับคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆนะครับ เพื่อให้มันเกิด เขาเรียกว่าการหาความเห็นโดยส่วนใหญ่ของผู้เชี่ยวชาญ โดยปกติเราก็ใช้ 3 ท่าน 5 ท่าน 7 ท่านนะครับ ให้มันเป็นเลขคี่ไว้เพื่อที่จะได้มี 1 คนเป็นคนตัดสิน เช่น 3 คน 2 คนแรกเห็นต่างกัน แล้วคนที่ 3 ล่ะ เห็นว่ายังไงนะฮะ อันนี้เรียกว่าการหาค่า IOC นะครับ ซึ่งสูตรมันก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะพาหาด้วย spss นะครับ เพื่อที่จะทุ่นเวลาพวกเรานะครับ โดยไม่ต้องคำนวณมือนะ โอเคนะครับ เรามาดูการหาค่า IOC กันก่อน เวลาเราเอาแบบสอบถามไปให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ย มันจะมีทั้งหมด 3 คอลัมน์ โอเคนะ มันจะมี 3 คอลัมน์ เดี๋ยวอาจารย์พาไปดูตัวอย่างก่อน ตัวอย่างเห็นไหมเนี่ย อย่างเช่นคำถามมีคำถามขึ้นมานะครับ แล้วก็มีให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยติ๊กนะครับ ว่าข้อคำถามนี้ใช้ได้ไหม ถ้าใช้ได้ก็อยู่เลข1นะครับ ไม่ชัวร์ไม่ชัดเจน ก็ติ๊กช่อง2ก็คือ0หรือใช้ไม่ได้เลย ข้อนี้คำถามใช้ไม่ได้เลย ก็ติ๊กอยู่ช่องติดลบ1นะครับตรงนี้ก็จะมีเกณฑ์คะแนนให้นะครับ บวก1ใช้ได้0ไม่แน่ใจลบ1ใช้ไม่ได้นะครับ ผู้เชี่ยวชาญก็จะติ๊กมาให้3คนก็จะมีแบบนี้3ชุดนะครับ คราวนี้เกณฑ์ของมันคือ ถ้าผู้เชี่ยวชาญ3ท่านลงมติมาเช่น เดี๋ยวอาจารย์จะคำนวณมือให้ดูก่อนนะ คนที่1นะฮะ เดี๋ยวคนที่1บอกว่า นี่คือคนที่1คนที่2คนที่3นะ ข้อที่1เนี่ย คนแรกให้1คนที่2ให้1คนที่3ให้1แสดงว่าข้อนั้นเนี่ยใช้ได้ เอามาคำนวณยังไงครับ1บวก1บวก1เป็น3 3นะ หารด้วยผู้เชี่ยวชาญ3ท่าน3หาร3ก็ได้1ค่าที่จะบอกว่าใช้ได้หรือใช้ไม่ได้เนี่ย มันจะอยู่ที่ 0.50 ถึง 1 โอเคนะ แต่ว่าถ้าเกิดข้อนั้นเนี่ยต่ำกว่า 0.5 ข้อนั้นยังใช้ไม่ได้นะครับ ต้องปรับปรุงหรือไม่ก็ตัดข้อนั้นออกไปก็แล้วแต่ว่าเราจะทำอย่างไรนะครับ เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันดีกว่านะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของค่าของตัวที่เขาไปหา IOC มาแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เคลียร์ตรงนี้ออกก่อน นี่ เห็นอะไรไหม เขาเอาไปให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยดู แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็ติ๊กมานะครับ เห็นไหม เขาอย่างชุดเนี้ยเขาเริ่มตั้งแต่เพศเลยนะ บางที่อาจจะให้เริ่มเฉพาะข้อที่เป็น questionnaire เป็นแบบสอบถามก็ได้นะครับ หรือจะให้ดูตั้งแต่ตั้งต้นเลยนะครับ เพศ อายุ ตำแหน่งอะไรพวกนี้เลยก็ได้ ผู้เชี่ยวชาญเขาก็จะติ๊กมาให้นะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะให้ดูก่อน โอเค จากนั้นก็เริ่มเข้าสู่แบบสอบถามก็ให้ติ๊กเหมือนเดิมว่าข้อนี้เป็นยังไงนะครับข้อนี้หรือเขียนผิดมา ผู้เชี่ยวชาญก็ถ้าท่านเห็นท่านก็จะแก้ให้ท่านเมตตากับเราอยู่แล้วนะฮะก็ ไปเรื่อยๆครับก็ให้ท่านติ๊กไปนะฮะ มี3คนคนละ1ชุดก็เป็น3ชุดนะครับ3คนคนละ1ชุดก็เป็น3ชุดนะครับ โอเคนะครับคราวนี้ เรารู้แล้วว่า มีเกณฑ์ก็คือ1 0 แล้วก็ลบ1นะฮะคำนวณออกมาแล้วใช้ได้มีค่าอยู่ที่ 0.5 ถึง 1 นะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นก็ต้องปรับปรุง 0.5 พอดีก็โอเคใช่ไหมครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ให้ดูอีกอันหนึ่งเวลาเขาไปใช้งานนะครับอันนี้เป็นจากภาคผนวกนะครับภาคผนวกของ แบบสอบถามตัวหนึ่งนะครับวิจัยตัวหนึ่ง เขาใช้ผู้เชี่ยวชาญทั้งหมด5คนเห็นไหมครับอย่างคนแรกเนี่ยข้อที่1เนี่ยองค์กรของท่านให้ความสำคัญมากในการสรรหาคนเข้าทำงานที่มีคุณสมบัติตรงตามหน้าที่ คนแรกให้มา1คนที่2ให้มา1จริงๆก็คือติ๊กถูกไอ้เมื่อกี้แหละครับแต่เอามาแปลงเป็นตารางแบบนี้ ปรากฏ5คนให้1หมดเลย1บวกกัน5ครั้งเป็น5หารด้วยจำนวนผู้เชี่ยวชาญมี5คนก็5 5หาร5เป็น1เห็นไหมฮะข้อนี้ก็ใช้ได้นะครับ ถ้ามากกว่า 0.5 ขึ้นไปก็ใช้ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองใช้ โปรแกรม SPSS ในการ ช่วยคำนวณกันดีกว่านะครับจริงๆจะใช้ Excel ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่คนถนัดนะแล้วแต่คนถนัดอ่ะเดี๋ยวมาลองตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับ
ว้าว มีออฟที่โห
ยาวละ โป๊ะ เดี๋ยวจะทำเป็นแบบชุดใหญ่เลยนะเอามาตั้งแต่ข้างบนเลยนะครับให้ผู้เชี่ยวชาญดูตั้งแต่หัวข้างบนเลยนะครับ สาขาที่สังกัดชั้นปีหลักสูตรแล้วก็เอาตัวนี้สัก7ข้อตามนี้เลยแล้วกันนะครับวิธีก็คือ เรามาที่variable view ตรงนี้นะครับ ตัวตอนที่1เนี่ยซึ่งมี3ข้ออาจารย์จะตั้งเป็น t แล้วกัน t 1นะ t 1 t 2 t 3ก็คือ อันนี้นะฮะ1 2 3ไล่ลงมานะครับ โอเคต่อมาตัวที่เป็น question นะครับมี7ข้ออาจารย์ก็ตั้งเป็น Q1 Q2 Q3 Q4 ไม่ต้องตั้งเป็น Q ก็ได้นะ ตั้งตามที่เราเข้าใจก็ได้นะครับ Q6 Q7 โอเค มี 7 ข้อ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 โอเค ครบนะครับ เอาละ เราเอาแบบสอบถามตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นี่เอาไปให้ผู้เชี่ยวชาญดู ผู้เชี่ยวชาญติ๊กมานะครับ ติ๊กเสร็จเราก็เอามาลงใน SPSS ครับ ตั้งเสร็จแล้วปุ๊บ Data View ใส่ครับ ผู้เชี่ยวชาญ คนที่ 1 ว่ายังไงครับ คนที่ 1 ให้มา อันนี้ไม่แน่ใจครับ เป็น 0 ครับ 1 0 1โอเคครับ ผู้เชี่ยวชาญคนที่ 2 สมมติว่ามี 3 คนนะ คนนี้ให้หมดเลยนะครับ ใช้ได้หมดเลยทุกข้อนะฮะ ตั้งแต่ T1 T2 T3 จนถึง Q1 Q2 ถึง Q7 นะครับผู้เชี่ยวชาญคนที่ 3 ให้อะไรมา ให้ 1 ก็แสดงว่าใช้ได้ใช่ไหมฮะ ก็ให้มา เดี๋ยวข้อนี้อาจารย์ขออนุญาตให้เป็น 0 เลยนะฮะ อันนี้ 4 นะ พวกเราจะได้เห็นความแตกต่างนะครับ โอเค เสร็จละ ผู้เชี่ยวชาญเรากรอกคะแนนตามที่ผู้เชี่ยวชาญให้มาแล้วนะครับ จากนั้นไปไหนต่อครับ มาที่ analyze ครับ เห็นไหมเดี๋ยวอาจารย์เปิดเต็มจอให้นะ เห็นไหมเอ่ยนะฮะมาที่ analyze นะฮะ แล้วก็ descriptive นะฮะ descriptive ตรงนี้มันขวางไปนิดนึงนะฮะ analyze descriptive แล้วก็ descriptive นะครับ โอเค ตัว IOC เนี่ย เรากด reset ก่อนนะ เราไม่รู้ค่าอะไรมันติดมาบ้างนะ กด reset ไปก่อน option ครับ IOC ใช้แค่ค่า mean ตัวเดียวนะครับ ที่อื่นเอามาด้วยก็ได้ แต่ว่าเอามามันก็รกแล้วเนาะ เอาออกกด continue ให้เหลือแค่ mean ตัวเดียวนะครับ จากนั้นครับโยนทั้งหมดเข้าไปเลยครับ กดโอเคครับ มาแล้ว มาแล้วเห็นไหมฮะ นี่คือค่าของ output นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะไปแปะใน ไม่เป็นไรดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็พอจะเห็นค่าแล้วใช่ไหมครับว่า อะไรใช้ได้อะไรใช้ไม่ได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ 1.0 1.0 มากกว่า 1.5 แสดงว่าข้อนี้โอเค โอเค โอเคหมดเลยครับ โอเค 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 ข้อนี้ครับ 0.3 0.3 กับ 0.5 อะไรมากกว่ากันนะ 0.5 มากกว่านี้ต่ำกว่า 0.5 แสดงว่าข้อนี้ใช้ไม่ได้ อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงคำถามหรือว่าตัดทิ้งไปนะครับ ใช้ได้ ใช้ไม่ได้ ใช้ได้ เห็นไหมฮะ นี่มาแล้ว แค่นี้เองครับการใช้ ค่า IOC เราก็จะรู้แล้วว่า คำถามของเราเนี่ยมีส่วนไหนที่โอเคนะครับใช้ได้หรือส่วนไหนต้องปรับปรุงนะครับมันก็จะแสดงค่าออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้คือจากผู้เชี่ยวชาญ3ท่านนะครับดูตรงนี้นะ3ท่าน โอเคนะครับ น่าจะพอเข้าใจเพิ่ม มากขึ้นนะฮะเพิ่มมากขึ้น อันนี้เป็น ตัวอย่างการใช้ของ spss นะครับ จริงๆสามารถใช้ Excel ได้นะครับก็แล้วแต่คนถนัดนะครับได้ทั้งหมดเอาล่ะวันนี้ก็ น่าจะ คลี่คลายนะครับเรื่องของ IOC ไปได้นะครับ จริงๆไม่ยากจริงๆไม่ยากก็แล้วแต่ว่าเราจะตัดสินใจว่าจะใช้ผู้เชี่ยวชาญ5ท่านหรือว่า3ท่านนะครับก็ผู้เชี่ยวชาญก็ แนะนำให้เป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขานั้นๆดีกว่านะครับอย่างเช่นสมมติว่าอาจารย์อยู่สายภาษาเนี่ย เอาแบบสอบถามของ accounting บัญชีมาอย่างเงี้ยครับ มันก็จะดูได้ส่วนหนึ่งนะครับมันก็จะดูได้ส่วนหนึ่งซึ่งถ้าให้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านบัญชีโดยตรงดูก็จะดูได้มากกว่านะครับ ก็จะดูได้ละเอียดกว่าให้คำแนะนำได้ดีกว่านั่นเองนะครับสวัสดีครับ